สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาแนะนำโครงงานสุขภาพดีหนีห่างโควิด สิบเก้า พร้อมแล้วมารับฟังกันได้เลยค่ะ
ปัจจุบันด้วยมาตรการการควบคุมโรคที่ทุกประเทศใช้อยู่ในขณะนี้ ตั้งแต่การลดการเดินทาง การเข้าออกพื้นที่ การปิดสถานที่ ปิดการค้าขาย ย่อมมีผลกระทบหลายอย่าง เช่น การส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาต้องปรับตัวสู่การเรียนออนไลน์ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งเป็นเวลานานมาสองปีแล้ว ทำให้บางคนพบว่าตัวเองอ้วนขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นผลจากการอยู่บ้านนานๆ มีการเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง ขาดการออกกำลังกาย ประกอบด้วย ศูนย์กีฬา สวนสาธารณะต่างๆ ก็ถูกสั่งปิด ยิ่งทำให้ไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม จ้าจ้า อืม ยุ่ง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  อืมก็ก็
แนวทางการแก้ปัญหา ทางเราได้จัดโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาโรคอ้วนโดยการออกแบบตารางควบคุมการกินและ การออกกำลังกายขึ้นมาดังตารางต่อไปนี้ค่ะ
อาหารถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญในการควบคุมน้ำหนักสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก และยังเป็นปัจจัยที่ยากที่สุดของการควบคุมอาหาร ทำให้ใครหลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จและล้มเลิกกลางคันไป เพราะทนไม่ได้กับหน้าตาและรสชาติของอาหารที่อยู่ตรงหน้า แต่หากใครที่ยังมีแรงสู้ต่อเพื่อรูปร่างที่ดีและสมส่วนอยู่นั้น ก็ขอให้ได้ลองใช้เทคนิคเหล่านี้เลือกกินอาหารอย่างเหมาะสม ก็จะช่วยให้การลดน้ำหนักมีประสิทธิภาพมากขึ้น การออกกำลังกายแบบแปลงค์ คือการออกกำลังกายที่กล้ามเนื้อใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงานขณะออกกำลังกาย และเป็นการออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่น แขน ขา ไปพร้อมๆกัน ทำต่อเนื่องไม่หยุด ยี่สิบ นาทีเป็นอย่างน้อย
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีรูปร่างและสัดส่วนที่ดี สอง เพื่อให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มีสุขภาพที่ดีและมีภูมิต้านทานโรคโควิด สิบเก้า